เด็กเอาญาติเฮา
ก็เป็นทางมาอยู่เถอะดอกนี่ดิ
นี่นี่นี่
หมู่เดียวว่าสามคน
โอ้ คุณน่ะ
สามดอกซ้อนกัน
นี่แหละ นะจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสาวต๊อกจ้าพี่น้อง พามาอีกแล้วจ้าเข้าป่า มือนี้ใส่ทัดพีโอ้ ใส่ทัดพีเจาะเอาเลยพี่น้องเลย มาแล้วมาแล้ว อยู่ใต้เลย โอ้มันได้หมูนึงอยู่ มันยังเป็นเสื้ออยู่
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ทำไมแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดเผาะ เต็มคันรถ เต็มคันรถจ้ะสีเหลืองสีแดง ออกเป็นหมู่อยู่เด้อ หมู่
เป็นหมู่เลย
มาเนี่ยเลยถ่าย ญาติญาติญาติ
พี่น้องดอกพอดีงาม
ดอกพอดีงามเลย
สวัสดีครับ มาไผที่มาก็กัน
จ้า เอาลองเบิ่งเด้อหมานทุกคนเขาป่าเลย
บรรยากาศนี่กับเขาดอก
หมานคือเก่าจ้า มานำกันกับหมานคือเก่าจ้า มาเบิ่งหลังจ้านี่ดิสะ ว่าเพิ่นบ่เจอกับเม็ดใหญ่คือกัน เอ้า
เอ้า
ญาติญาติญาติเฮา
<laughs> เป็นญาติเด้
ญาติญาติญาติ ไปทางไหนหลายทางไหนหน่อยญาติ
วานเอล
ว่า เฮ็ดพ่อเล่นแอลติ
คืนนี้กินยา ยาก็ใส่เส้นนะ
<laughs> กินยาคลายเส้นวะ <laughs> มีหมดเนาะ นั่นแหละบอกแล้วอย่าห่าวอย่าห่าว
เก็บน้ำหน่อไม้คุณนะ
บ่
มือเล็กคุณนะ
พอได้เก็บพอได้เล็มอยู่ดอก โอ้ยพุ่นนะ <laughs> ปานมันหยังขวยไว้ มันเล็ก ธรรมดาได้นี่
ไอ้น้อยๆอึ๊บอึ๊บ
อุ้ย ปาดถึก เดี๋ยวเดี๋ยว หมูนึ่งพุ่นน่ะ มื้อนี้ขึ้นยุงหลายเนาะ
จ้ะ
ยุงหลาย
เมื่อวานนี้นอนหลายมื้อนี้ยุงหลาย
เมื่อวาน โอ้ยพุ่นน่ะ ดอกสวย โอ้โห
เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่บ่แม่น
โอ้ยว่าแต่บ่แม่น
โอ้ยแม่น
ตัวกัน อ้าวนี่ ได้ซะ นี่หมูนี่
แค่หมูนึง
หมูนี่หมูนี่ โอ้ยังน้อยอยู่
โอ้ย ยังน้อยอยู่
เป็นหยัง
ไปปอกไป
ทำไว้
ว่า
ยังน้อยอยู่นะ
ยังน้อยอยู่พอไว้พอไว้ พอไว้
บ่น้อยเด้นี่อยู่ใต้ดิน นี่
นี่บ่ นี่เป็นเชื้อ มาเก็บมาเก็บนี่
โอเคเดี๋ยวเอาหน่วยนี้ก่อน
เวอร์น่ะ
สาวโอมาไม่ถึง
เขาแนมไม่เห็นดอก
โอ้
เขาไม่ได้แนมเขาเขี่ยอย่างเดียว
แนมบ่เห็นมาเลย
เออ
นิ้วทางนี้หน่วยใหญ่เนาะ
นี่เห็นไหม
โอ้ทางนี้หน่วยใหญ่เด้
นี่จ้า
อ
เก็บเห็ดเผาะ จ้าเด้ อาไก่ ยังใหญ่อยู่ได้หรอ
เลาะไปนี่เนาะเลาะไปนี่
ค่อยเขี่ยค่อยเขี่ยไป ค่อยเขี่ยค่อยหันไปใจเย็นๆเด้อ
ของแท้นี่ค่ะ เอากันเด้อพี่เจ้าเด้อ
คุณน่ะอีหยังหั่น เห็ดเผาะ
เอาไปไปไป
ของแท้ของแท้เดี๋ยว3หน่วย4หน่วยนี่ โอ้หน่วยบางใหญ่บางใหญ่
คุณน่ะ
น่ะพี่จิ๊บ ที่ใดแล้วพี่จิ๊บคือบ่เห็นในเด็กพี่จิ๊บ หามั้งนะ
นี่นี่นี่เห็นไหม
โอ้ได้หลายหน่วยเติบนี่เด้
รองเท้านะ
โอ้ได้เป็นกำผู้แหละนี่ก็ได้ นี่เด้ป้อนี่เด้พี่จิ๊บ หาบ่จิ๊บ นี่เด้
โอ้
มันอยู่ว่างที่หินเห็ดเผาะ มาพี่จิ๊บเนาะ
<laughs>
ลืมในกันนะ
โอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ
อืม
เออเอาเลยป้า
กำลังออก
โอ้ยอยู่เค็มเนาะเรากินเค็มเนาะมื้อนี้
<laughs> เลาะแคมเลาะแคมหากินแคมจ้า เนาะ เด็กบ่ใหญ่อยู่ด้วยเนาะ
จ้ะ นี่ดิ
เด็ก กำลังออก เนาะ
พูดอันนั้นก็พี่เดพี่เดพี่เดอยู่
เขาบัน
ยังบ่ย้ายไปใส่อยู่
ของแท้
ของแท้
แท้ของแท้แท้วะ
ของแท้
ของแท้แท้วะ เขาเขี่ยเขาอยู่ใส่ว่าของแท้ คือบ่เคยเห็นอยู่ห้องบ่เห็น
ได้สับเมื่อกี้เนี่ยนะ
มันอยู่ในบักหินอันนี้ได้
ว่าจ้ะ
มีเด็กพี่จิ๊บ
โอ้ยพี่เด
เยอะแยะ
เยอะแยะเขาจะเอาว่าให้คำว่าเยอะแยะได้เด้อ มาแม่มาแม่
นี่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 เอาแม่นี่นี่
ไปนี่เด้
นี่ให้ใต้ต้นเนี่ยอีกเอาแม่
เยอะแยะเยอะแยะ
กูไปหามันก็อีเยอะแยะ
เอาได้ถ้วยน้อยนึงผู้ได้ตันนี่ค่ะอีเด
โอ้แมนแมนแมน
ความหลับ
มันความใด
ในความใดมาได้ป่าบักหินที่ใด
มาได้มาได้ หามาที่หินได้
มาได้สิมาก็มาได้ก็มาเอาเบิดได้เนาะเอาแบบเนาะ
เลยจ้าป้าป้าเลยจ้า
เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า
ไข่ท่านเอาเลยจ้า
กี้นี่หลายเลยแบบ
โอ
น้อง้ ได้ปาดมันเนาะ
อืมสามดอกซ้อนกัน
นี่แหละ นะจ้า นี่ พวกกำลังออกเนาะ
จ้ะ อืม อย่าข้ามไปฮอดถนนเด้
บอก
<laughs> ข้ามไปเลยบ่อุ้ย
หลงเลยนะ น้อง
ใหญ่คักอันนี้
อืม
ดูดิอู้
ไปแย่งน้อยสองตัว
ดิอู้ย
เห็น
จุดเดียวนี่
กำลังเป็นไห้เอาก็ให้หลานเนาะ
เอาเลย
เอาให้หลานมาถ่ายไง
อืด
เพราะว่าดินมันแตกไง
อืด อ่า เต็มเลยเป็นโลพู้นแล้วผู้นี้ได้นี่เนาะ
จ้า เอา เขา บ่ห่านไหนๆน้องๆเนาะมันเป็น ละไงอยู่แตกอยู่เฮ้ย
อือ
ดินจะแตกเขิบเฮ้ย จ้า
โธ่
เลยจ้า
หมู่เดียวนี่เนาะ
จ้า
อือ
หาดินแตกๆนะควัดโลดน้อง ถ้าดินแตกๆแล้วควัดเลย
บ่มีบ่ในใต้ขอน
ง่ายเบิ่งง่ายเบิ่งลูก
พูดได้ปะ
เพื่อน้ำมันเซาะ
อืม
เบิ่งดูนี่นี
หมู่เดีย่วนี่เป็นกำเลย
บ่ให้เขาว่าจังใดผู้หน้าแม่น นี่ของแท้เขา เฮ้ย
เฮ้ยขาดอีกแล้ว
ขาดแล้วได้ครึ่งนึงแล้ว
ปาดครึ่งเลย
ของเต้เต้ว่า กูเจอแต่ของปลอมปลอมวะ
โอ้
เขาเจอแต่ของเต้เต้วะ เจอแต่ของปลอม
นี่น้อง นี่ดินแตกแบบนี้ก็แม่นเลยนี่ เสื้อบ่อันดิ
ดีว้า
นี่ ดินแตกๆเฮาบ่เห็นหน่วยเฮ็ดก็ควัดเบิ่งโลด สังเกตดินแตกๆค่ะ
ก็สิมาใกล้คนหมา
<laughs>
4-5 หน่วยมันก็ได้
นั่นน่ะ มาเฮ็ดหยังเขาเอา
นี่เด้
4-5หน่วยเขาว่าแล่นกลับคืนได้บัดนี้
ไอ้แม่
มึงมาลัดหน้ากูยังไงแม่
อะไรคะ
นี่น้อยๆอันนี้
นี่นะโอ้ยอะไรเนี่ย
ดีดีปื้ อ <laughs>
นี่เด้
นี่ตามคง
พระกาจู จูมีหน้าที่เล่น
เดี๋ยวเปิดเต็มเลย โอ้ เออหมองนี่เป็นตะหลายเนาะนี่ สามคนนี่เนาะ
ใจพูดน่าเด็กน้อยสองตัวนะ
โย มีเฮมีเฮอยู่จ้า เด้เนาะเด้อีหลีได้ป้าบริตัวได้เด้เนาะ
น่ะ ขอโทษ
น่ะ
อ๋อ
น่าจะ
มาเนี่ย ทำบ่มามันจะท้องจะหาย
เด้มาแล้วเห็นดินแตกๆควัดเล่นๆแล้วแม่นอีหลี
เด้อ ถวนอุ้ย
เอาอีกก็พอฟัง
เอาอีหลีเลยน้องมีควัดเล่นๆอีกได้
คนเล่นเล่น
เอามันดินแตกเนาะ
โตแลจริงจังขนาด
คดเล่นเล่นแล้วอะ
ตาตี
อีหลีเลยนะ
มาข่าวว่าควัดเล่นๆเขาก็เจอเฮ็ด
นี่เด้น้อง
นี่
ควัดเล่นๆก็เห็นค่ะดิ ดิเนาะ
ว่า
เฮ้เด้น้อง ดิ
เดี๋ยว
เด็กค่ะ
สามปะโท
เด็กค่ะ สิตัวเห็นหยังของจริงล้วนๆจ้า
บ่ปากบ่ติงเด้ออย่าปากเด้ออย่าปากอย่าติงอย่ามาอย่าบ่ให้นะ นี่เห็ด หมูนึง ได้หมูนึงได้หมูนึงเอาเขี่ยไหม หยอกหยอก โย่ ธรรมดาได้ เออ
นี่หมูนึง
ได้หมูนึงดอกใหญ่อีก
ทางนี้ดอกใหญ่เนาะ เฮ้ยหมู่เดียว
หมูเดียว พี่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 ป้าดินจนพุอันนี้
บางเทื่อเฮาเก็บเอาคันเฮายังบ่ได้อันนั้นเนาะ
เฮายังบ่ทันได้เคลียร์
อืม
ว้าย เปิดหัว
ปาดได้อยู่เนาะมันขึ้นมาให้เห็นแล้ว
อืม เปิดก็เอาคือเก่าเสียดาย
โอ้
เสียดายเสียดาย ล่างได้ เสียดายเนาะ อ่อนๆนี่เด้อนี่เบิ่งดอกยังขาวจ้าอยู่เลย
อื้อหือ หยัง อื้อหือขึ้น ติดหักไหมบ่จ๊ะ
คือแท้สองลูก
เอ อ หน่วยนี่ มาสิ
โพดโพ
เห็ดเผาะ
เออ หน่วยใหญ่มากเลย
หน่วยใหญ่มากเลย
ปาดเนาะเมื่อกี้นี่
งัดดังปุ๊โลด
เขาบ่เห็นมันดิซะ
เนาะเขาเจ้าบ่เห็นเนาะ เจ้าบ่เห็นเขาเจ้าจงไว้เฮา
จ้า
ใช่ใช่ หน่วยใหญ่เด้อทางนี้
หน่วยใหญ่เนาะแถวนี้
อืมหน่วยใหญ่ บ่คืออยู่ทางหันยังน้อยกว่าทางนี้
นี่
จะดินเลย
ทางนี้หน่วยใหญ่นี่นางได้ดอกหนังหวานเพาะหนัง น้อย
เปิดโท
งามเนาะ
มันแตกละไงจ้า
บอมันหน่วยใหญ่ไหมมัน
หน่วยใหญ่อีหลี
ขาวจนพูนอยู่เฮ้ยเนาะ
ขาวจนพ้น
อ่อน
เออหมูนี่
ร้อนจังเลยเอาเนาะ
เนาะนี่ ไม่เบิ่ง ไม่กล้าเบิ่ง
หน่วยใหญ่ขนาดเนาะนี่เนาะ หมานของใหญ่แท้
อ่านดูจ้ามัน
เฮ้ย หมูนี่ มีจุ่มเลย เลยปะ คนหมานตัวนี่ ไปใส่กัน
เฮ็ดหมานจ้า
เฮ็ดเพาะหยังเดี๋ยวนี้ อ๋อ
จังวะ เดี๋ยวลองเบิ่งเด้อว่ากินได้บ่ได้ <laughs> มันหน่วยใหญ่คักโพด
เฮ้ยจิเต็มกระของน้อยเลยเด้อฮอตเครื่องเลย
2 3 4 เม็ด นั่งโซเลกันขนาดเลย
นี่ก็ไปหามาแต่กำนึง
เอาถือไว้ถุงน่องนี่ค่ะ
<laughs>
หมดเวลาได้แล้วจ้ะ
คอยอยู่พนสวรรค์พนบกพนสวรรค์
ลองเก็บ
เฮ้เก็บเอาเก็บเอาเลย
เก็บเอาเลยฟูขึ้นเต็มที่เลย นี่ที่
<laughs>
เป็นกำเลย
อันนี้ก็เป็นกำฟู
เด็กติ๊ก
ดิ
เจ้าสามคนเอาก็ยังบ่หมดอีกคนเดียว
นี่เลยนี่เลย
บ่
แถวบ้านบ่มีจ้า
ออกบ่ออก
สวรรค์นครผู้
พนสวรรค์มาแต่พนสวรรค์เถอะ ไกลกว่าไกลกว่า
เอามือออกเนี่ย
อยู่ในโพน คักแน่ คุณน่ะ
เปิด
ญาญาญา
ญาญาญาให้ดิ
บ่ให้เก็บเฮาญาติเฮาบ่ให้เก็บผู้เดียว
เออให้ดิ อ่านจิ๊บบอกแม่ในแม่บอลใดบอก
พี่เดเอาอยู่พี่เด บ่ได้บอกแล้วอยู่พี่เด เอาญาติเฮา
ก็เป็นทางมาอยู่สิดอกนี่ดิ
นี่ดิ
หมู่เดียวว่าสามคน
แม่
โอ้ปาดเบิดเนาะ
เบิ่งหมู่นี่น่ะ
โอ้ปาด
อืม
พอได้ญาติอยู่ดอก
ปื๊ดสามคนเก็บปะโท
สามคนเก็บหมู่เดียว
ยอดเลย เอาประตุ่มมาเก็บน้ำเด้อ
ประตูมาเก็บนำ
ประตุ่มมาเก็บ
ล่อคนอยู่ใต้ก็
วิดีโอคอลหาประตุ่มเอาประตุ่มมาเก็บน้ำเลย
นี่นอนนี่หาเนาะนี่เด้
ล่อคนอยู่ใต้ก็
เราอ้างคนอยู่ใต้ก็น้องอิ๋วเขาบ่ว่าง
เฮ็ดละโงกมาแลกเด้อ
ป้าหมู่เดียวผู้ลุงเคนน่ะ
คุณเด็ก
ป้าโธ่
กองเจงเพ่งเป็นถ้วย
เอาหม่องเดียวเลยต้นพอแกงเลย
หม่องเดียวเลย
เก็บนำบ่ทัน
ขนาดญาติปาน
นี่นี่นี่แม่นบ่
ยากเอา
นี่นี่นี่
ขนาดญาติปานนี่ก็ยังอาหารอยู่เนาะ
เออ
กองไว้ก่อน
ญาติกันบ่ได้ไผได้พี่น้องญาติกันเองเลยเนี่ยได้
ญาติกันเองเลยแหละ
เออ
ไม่ต้องญาติคนอื่นก็เจ้าสิตี
เออ เออ
พี่น้อง2-3คนญาติกันพี่โอ้ยลุงเคนเลย
ญาติกันอยู่ 2-3 คน พุ่นพุ่นพุ่นไปทางพุ่นละพุ่น
นี่แตกคุณน่ะ
ทางไปเลย
แตกกระจายกระจายพระเจ้าเยี่ยมหมด
เออเอาสำนี่แหละเฮาสิหาเฮ็ดก่อเสยจิ๊บญาติพี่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 
เจี๊ยบเจี๊ยบ
พี่พี่พี่
ทางน้ำไปเลยเนาะ
เออ
ไปนำทางน้ำเด้อ
นี่แตกโอ้ยนี่เด้ ควัดควัดนี่แตกแตกแม่นหมดเลยนี่โอ้แม่นแม่นนะคะ
แม่นบ่ยายติ๊กนี่แม่นอยู่บ่นี่ มันคือก้นแหลมดากแหลมซะ
เออมันก็บ่ได้กลมเสมอไป
วะ พี่เล็กดอกว่าใหญ่นั่งวะ
ทางน้ำ
อยู่สิอยู่สิ
นี่นี่ แม่
ไปโชว์ทางที่
เดี๋ยว
เพิ่นเขี่ยตั้งแต่เมื่อวานน่ะดูดิดูดิ
ต้องเอาบมดพระเจ้าฟ้าบ่เมื่อวาน
บอ มันดอกน้อย
เนาะ
ย่านเป็นดอกน้อยเนาะ
ไว้ได้หรอ
ดอกน้อยแป๊บเดียว
อืม
เดี๋ยวเพิ่นก็ได้
เฮ็ดอันนี้มันอยู่ในดิน เพิ่นเขี่ยตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยพี่เด็กพี่ติ๊กพี่เด็ก โอ้มันเตะ
ดี
โหโห เฮ็ดหยังอ่ะน่ะ
<laughs>
ไปทั่วทีบเลย
เอาแต่ทีแรกก็แล้วเนาะ
สงสารพี่น้องอ้าว
เออเดี๋ยวอะไรก็แล้ว
ยายติ๊ก เป็นกลุ่มเลย
ผมเป็นหมูอีดิ
เป็นหมูอหลี เป็นกลุ่มอะไรยายติ๊ก
หมูเป็นกลุ่มดีนะ
เอา
นี่ดิ นี่ดิหมู
ได้นี่นะเปิดเบิ่งนี่แม่นี่นะของนี้กันได้
โอ้ย
เนี่ยอูดเอ้ยเบิ่งของนี่ก็เต็มของไปเด้อ
เต็มของ
เออ
ได้กันทั่วหน้า
ได้กันทั่วหน้าวันนี้
ทุกคน นี่มานี่ โอ้ยของสาวต๊อกพี่น้อง
ยังมี
เป็นจักโลนะ
อย่าว่าเด้อ
สวน
คุณน่ะเจ้าอย่าว่าเด้อคุณน่ะ
คุณนะ
หน่อยใหญ่จ้า
สมค่ารถ40 บาทอยู่ดอกไปกับ
คุณนะ ยังบ่หมดอยู่
แม่น
ได้หลายได้หลายพี่น้องจ๋าเอาไม่หยังมานี่
หลังคาลมพัดหลังคา
ลมพัดลมเพบะ พี่น้องจ๋าโอ้ยอันนี้ได้บัก2 โล3 โลพอเด้อเต็มกระมังนี่เบิ่งกระมังดูก้นเติงเลิงได้นี่พี่น้องเลย ได้หลายดูเบิ่งใกล้ๆเบิ่ง ดอกเล็กดอกน้อยกันดอกใหญ่
ก่อนเมื่อวานเนาะจ้ะ
ดอกใหญ่กว่าเมื่อวานจ้ะเฮ็ดพ่อนี่เฮ็ดพ่อหนังเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะไปหมายเก่าที่อันบ้านที่ว่าสาวต๊อกไปก่อนหน้านั่นแหละ
อยู่แถวปะปาก
แถวปาปากอำเภอปะปาก พี่น้อง
ไม่รู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นไปอ่ะ
ก็บ่รู้ว่าเพิ่นเรียกป่าบ้านเพิ่นว่าป่าหยังสาวต๊อกก็เพิ่งรู้เพิ่งเคยไป ครั้งแรกของรอบก่อนเมื่อวานเนาะ
จ้ะ
รอบก่อนนั้นเคยไปเพิ่นพาไปสาวต๊อกก็บ่รู้ดอก แต่วันนี้ฮู้จักที่ทางก็เลยพากันไปจ้า เอานอกจากคลิปนี้สาวต๊อกก็พาไปเก็บเห็ดเผาะหนัง หมานคือเก่าพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวต๊อกอิสานบ้านนานำด้วยจ้ะพบกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า